โฟร์กุมขมับ เจอธามไทเซอร์ไพรส์วันเกิดแบบนี้ รักหวานๆอย่างเดียวมันน่าเบื่อนะคะ เลยเติมเปรี้ยวเข้าไปซะหน่อย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ฮาสุดอะไรสุดจริงๆสำหรับคู่รักนักร้องอย่างหนุ่มธามไทแพลงศิลป์กับแฟนสาวอย่างโฟร์ศกลรัตน์ถือได้ว่าเป็นคู่รักสุดฮาเพราะหาทำแต่คอนเทนต์เรียกเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลาจริงๆ เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยสุดๆเลยคู่นี้ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะก็ยังมีโมเมนต์หวานๆให้แฟนคลับเนี่ยได้ตามอิจฉากันรัวๆเลยจ้า ล่าสุดวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบห้า ปีของสาวโฟร์ถึงจะอายุ สามสิบห้า ปีแล้วนะคะ แต่หลายคนเนี่ยคงอิจฉาความหน้าเด็กแล้วก็ความตัวเล็กไซส์มินิของสาวโฟร์ทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งหน้าเด็กแล้วก็ตัวเล็กนะคะ บวกกันทำให้สาวโฟร์เนี่ยดูเด็กตลอดกาลเลยจริงๆและล่าสุดนะคะ เป็นวันเกิดของสาวโฟร์ทั้งทีเนี่ยหนุ่มธามไทก็จัดหนักจัดเต็ม เพราะเป็นหนุ่มสายคอนเทนต์อยู่แล้วเนี่ย จะพลาดทำเซอร์ไพรส์ให้แฟนสาวได้อย่างไรนะคะ เซอร์ไพรส์กลางกรุงไปเลย จนสาวโฟร์เนี่ยถึงกับร้องโอ้โหเลยทีเดียว ปีนี้นะคะพิเศษสุดๆ เพราะหนุ่มธามไทจัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่กลางกรุงเทพเช่าจอ แอล ซี ดี หน้าห้างมาบุญครอง รวบรวมภาพของสาวโฟร์นะคะ ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันมาในคอนเซปต์งานวัด งานบุญ งานกฐิน ใดๆก็คืองานบุญสุดคุ้นตา เรียกได้ว่าทำ birthday แฟนสาวนะคะ สุดเซอร์ไพรส์แล้วก็ฮาสุดๆไปเลยทีเดียว หนุ่มธามไทนะคะ ได้ปล่อยคลิปโมเมนต์ตอนที่สาวโฟร์เนี่ย เห็นของขวัญวันเกิดชิ้นนี้นะคะ พร้อมแคปชั่นว่า เจ้าของวันเกิดดีใจน้ำตาไหล ทันทีที่สาวโฟร์นะคะ เห็นของขวัญวันเกิดเนี่ย งานนี้ทำเอาสาวโฟร์ถึงกับร้องโอ้โหโอ้โหรัวๆ พร้อมกับกุมขมับทันที บอกอีกว่าไม่ชอบเลยแบบเนี้ย ไม่ชอบเลยอย่าทำโอ้โห พูดซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้นะคะ หนุ่มธามไทนะคะ ก็บอกว่าก็รู้ไงว่าไม่ชอบ เพราะหัวเราะกันสนั่นด้านคลิป ทั้งตัวธามเองแล้วก็ทีมงานเองด้วยนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ เรียกเสียงฮาเสียงหัวเราะได้สนั่นโซเชียลเลยทีเดียว เรามีคลิปเซอร์ไพรส์ฮาๆสนุกๆมาให้ชมกันด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ใครอ่ะ เนี่ย
โอ้โห
ใครอ่ะ
โอ้โห โอ้โหไม่ไม่ชอบเลยอะแบบเนี้ย โอ้โห โอ้โหไม่ชอบเลยอะโอ้โหท
พี่ดูก่อน พี่ดูก่อนดิ
ำโอ้ไปค่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยไปซะไวเลยสัตว์
โอ้ยไม่